สวัสดีค่ะ สวนนิดาค่ะ อันนี้พามาดูดอกไม้ ซึ่งมันเป็นดอกไม้ ไม่ใช่ไม้มงคลค่ะ เหมือนไก่ บานไม่รู้โรย โป๊ยเสียด ชวนชม นี่ก็ขนไก่ค่ะ ทำตอนนี้กำลังเพาะอยู่ เอ่อ ชวนชม แต่ว่าหงอนไก่นี่เดี๋ยวไปเปิดดูกับเพื่อนๆก่อน ว่าจะขยายยังไง ก็มาทางนี้อีกนิดนึง นี่คือ เอ่อ อะไรอ่ะ นึกไม่ออกอีกแล้ว นมราชสีห์ค่ะ ก็เอามาเพาะไว้ ก็ยังไม่ มันมีประโยชน์มากนะคะ แต่เราทำไม่เป็นนะคะ แต่ก็เพาะไว้ก่อน เพราะมันมีอยู่ด้านหน้า อันนี้ก็มังคุดค่ะ ลงไปเยอะแยะเลยค่ะ เหลืออยู่แค่นี้เองค่ะ เพราะว่ามันเลี้ยงยากนะคะ มังคุด เอาละค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สวนนิดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ